สวัสดีครับโอไฮโอครับ
โอไฮโอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับฮิการุคุงโอไฮโอครับโอเคโอไฮโอございますทุกคนวันนี้นะ ฮิการุมีพลังเหลืออยู่ในบ้านไม่ไหวครับก็เลยตั้งแต่เช้านะเราออกไปคนเนี้ย อะไร แมว อ๋อเข้าใจเราคงกับคนไง
คือตกใจ
ฮิการุสนใจ ก็เลยร้านนี้ออกจากห้องเราเลย ปึ๊บมานั่งเรือตัวนี้ครับก็เลยก็ ช่วงนี้นะนั่งอะไรก็ชอบหมดเลยมอเตอร์ไซค์ตึกๆเรือ ปลาปะอะไรเนี่ยนั่งหมดเลย
ข้ามไปไหนพี่
ข้ามไปฝั่งนั้นเลยอ่ะเพราะว่าคุณเคยเห็นไหม Google Map เดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
อยู่บริเวณสุขุมวิทอ่ะจะมาเขียวเต็มไง ใช่ฝั่งนั้นก็คืออีกอีกจังหวัดหนึ่ง
ครับ สมุทรปราการ
สมุทรปราการสมุทรปราการไง <laughs> ใช่ ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปสมุทรปราการกัน นั่งเรือไปเลย ขอบคุณมากครับ โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ ขอบคุณนะครับ ฮิคารุ
ตื่นเต้น
อย่างนี้เลย
ผมก็เคยครั้งแรก
เอ๊ะผมคิดว่ามัน ผมเคยนั่งใหญ่อะ
อันนี้เล็กมาก
โอ้ย หรือเรียกว่ายังไงนะ เรือสุดยอดกว่าผมคิดอ่ะ <laughs> ไม่คิดว่านั่งเรือแบบนี้ดูชมตึกสาทรนะ ที่เราพวกเห็นอยู่อะตึกเนี้ย อาจจะถ้า ถ้าอยู่ญี่ปุ่นนะ เหมือนแบบอยู่แบบชิบูย่านะ นั่งเรือชิบูย่าดูชิบูย่า ขอบคุณมากนะครับ โอ้โห ขอบคุณครับ ครับอ๋อทำรายการครับ
พี่ ผมรู้สึกว่ามีใครจ้องเราอยู่
เซอร์ไพรส์ฮิคารุครับตัวซันโรอยู่ที่นี่ โอ้ยคุณดาคอนสุโขทัยสุดยอดเลยเรือนี้ผมตกใจมากกว่า ฮิคารุอีกอ่ะ ฮิคารุจิวตัวสั้นดีใจสุดเลย ไม่ใช่เรือ ไม่ใช่เราด้วย โอ้ยจักรยานมีภาษาญี่ปุ่นหมดเลยเนาะ
<laughs> พี่ ผมว่าน่าจะมาจากไอ้ที่จอดทิ้งไว้ที่โตเกียวป่ะ
ใช่ใช่อันนี้คือมาจากไอจินะ อันนี้มาจากโตเกียว ปึ๊บนั่นเรือ เฮ้ยนั่นเรือแบบ สุดยอดนะ ก็ข้ามมาเรามาถึงบางกะเจ้านะครับแล้วก
パパ、
็
さっきの、
อ่ะ
さっきの船怖くなかった。
อ๋อเหรอ ก็รู้บอกว่าไม่กลัวอะไรเลยเมื่อกี้เรือเรือ
อืม
โอ้โหฮิการุเนี่ย
が大きいから。
อ๋อฮิการุโตแล้ว ดีมากเลยกันเลยนะป้าปากลัว ป้าปากลัวว่าป้าปาจะตกไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้ากล้องจะหลุดกล้องไหม อะไรอย่างเงี้ยป้าปากลัวไหม
พี่แสดงว่ามีเราสองคนกลัวแต่ลูกไม่กลัว
ไม่ใช่ ผู้ใหญ่กลัว แล้วก็วันนี้นะจริงๆก็ผมชอบปั่นจักรยานแบบเนี้ยนะพี่พี่ขับรถปั่นจักรยานอยู่นะแต่วันนี้มีฮิการุนะครับก็เลย ขออนุญาต นั่งเรือนั่งไม่ใช่นั่งเรือนั่งรถตัวสั้นนะครับตัวสั้นขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้ยนี่สวยจัง
โอ้
เดี๋ยวนี้ทุกคนชอบก็เลยโอ้โหสวยขึ้นเรื่อยๆทุกอาทิตย์
แต่งหน้าเหมือนเป็นพิธีกรเลย
โอ้โห
เบาไม่ได้แล้วตอนนี้
โอ้ยจอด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 อย่าลืมเบรกอย่าลืมเบรกนะครับ ครับครับวันนี้ก็ เที่ยวกันอย่างนี้แหละครับ
คุณตากล้องไปไหนต่อคะ
อ่าตรงไปครับตรงครับ
อ้าว
ระวังรถนะครับระวังรถนะครับระวังรถ
อ๋อนี่ไงเขาบอกมีพิพิธภัณฑ์ประกาศ
อ๋อพิพิธภัณฑ์
กับบ้านลุงอูบางกระเจ้ากาแฟริมน้ำ
ตรงไปครับเดี๋ยวจะพาไปดูดิครับม้าตัวใหญ่
อ๋อ นี่เหรอ
ครับอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับ
ตัวใหญ่
ถึงแล้วเหรอนี่เหรอ
โอเค
เนี่ยครับ
โอเคโอเค โอ้
อ๋อ
อ๋อ เคยดูใน Google นะ
ฮิโร่น่าจะชอบ
เป็นฟาร์มนะที่นี่ ดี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 
อุ้ย
เดี๋ยวนะทำไมตื่นเต้นแทนฮิคารุล่ะ ทำไมทำไมเราตื่นเต้นแทนฮิคารุล่ะ
ฮิคารุ
เจ้านายของฟูจัง
社長社長ร้อน เรามาฟาร์มนะครับ แล้วก็
ไม่ใช่ 社長。
มี ไม่ใช่社長ไม่ใช่ประธานบริษัทครับ หลงแล้วเขามองอะไรมากที่สุดอันแรกคือนี่แหละครับ รถทำงาน เนี่ยแทรกเตอร์เขาสนใจนี่มากกว่า โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่จับมือพ่อแล้วนะ
อืม
อืม คาร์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  นี่ภาษาไทยว่า
นกกระจอกเทศค่ะ
นกกระจอกเทศโอ้ยฮิคารุ ไดโนเสาร์ ผมเพิ่งอ่านหนังสือกับฮิคารุอะ ไดโนเสาร์เนี่ยยังมีอยู่ไหมฮิคารุถามไงก็เลยผมบอกว่าไดโนเสาร์เนี่ยตอนนี้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตอนนี้เป็นนกแล้ว นะคุณรู้ไหมไดโนเสาร์มาจาก นกนั่นแหละ นี่ไงเหมือนกันเลย
ไม่สนใจม้าไม้เลย
สนใจอันเนี้ยฮิคารุเมื่อกี้ถามว่าパパอันนี้ไดโนเสาร์ ใหญ่กว่าฮิคารุนะ ตัวใหญ่มากเลยฮิคารุ เคยดูหางญี่ปุ่นนะแต่ก็อีกชนิดหนึ่งนะคือข้างในนะมีศิลปะของเขานะที่เด็กๆเล่นกันนะหมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันไดโนเสาร์แต่ฮิคารุเนี่ยสนใจสัตว์ตัวจริงอะเออดูสิครับไม่สนใจข้างในเลย โอ้ยตกใจมากเลยนะแค่ข้ามจากสุขุมวิทแป๊บเดียวนะ เจอนกตัวใหญ่แบบเนี้ยนกกระจอกเทศ สุดยอด โอ้โหอารมณ์เข้ากับเสื้อมากเลยนะเนี่ย ไปไป ดูไป สวัสดีครับ ครับ โอ้นั่นเลยอันนี้เหรอครับโอ้ โอเค ทั้งหมดเราสี่คน โอเค
จริงๆมันมีให้เลือกระหว่าง
อ๋อให้เลือกเหรอ
ใช่ จะคายักก็ได้พายเอง
นี่แหละ
หรือว่าจะนั่งอันนี้แล้วมี
ไม้เลย
คนพายให้
ครับอันนี้ดีกว่าอันนี้เธอสร้างหามาให้เพื่อฮิคารุนะเนี่ย โอ้ยฮิคารุすごいね
แต่มันมัน
โอ้ยสวยมากเลยโอ้ยคุณตาเข้ามาแล้ว
ทำอะไรครับ
กำลังนั่งเรือนะครับผมเลือกอันนี้ไม้
โอ้
すっごいเข้ากับเสื้อฮิคารุมากเลยเนี่ย ขอบคุณตัวสร้างโอ้ยฮิคารุมันใหญ่ไปปะได้เลยได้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 ป้าป๋าเนี่ยทำอะไรอ่ะ
นี่ไงเราใส่ได้เลย
これ、これ、これ着てどうする
これ着てกำลังไป
の？
adventure กัน โอเค
そしたらどうするのさ。
อืม楽しいよนั่งเรือไปโอเคนะ โอเค
うん。
โอเค ไปแล้วไหนกันเลยที่ฮิคารุเนี่ยนะเสื้อใหญ่ไป ติดคอเมื่อกี้หายใจไม่ได้ นะวางข้างใกล้กันนะ ไป すげえโอ้ย ฮิคารุ
อุ้ยอุ้ยหัวหัวระวังหัว
เฮ้ยก็รอนะรอนะ
โอ้ โอ้
โอ้โห ดูสิครับของพายเรือเขาเท่มากเลย อู้ เข้ามาแล้วว่า แป๊บเดียวจากสุขุมวิทอีกแล้วนะ
ระวังหัว
เข้ามาใน jungle นะ
ระวังหัวพี่
ต้องระวังหัวต้นไม้ ขนาดนี้นะ แล้วก็ที่นี่ไม่มีแดดด้วยนะเพราะว่าต้นไม้บัง ดีนะวันนี้ผมคิดว่าอย่างไรก็ต้องพาไปอีกก็โดนนะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมแต่พาไปที่แบบ ในห้องอะนะห้องแอร์แล้วก็มี jungle อะไรนะเนี่ยกันนะ โอ้ยห้องกลัว ในห้องก็มีที่เล่นอะแต่วันนี้ผมคิดว่านะ ออกไปข้างนอกดีกว่า ดีเลย แต่ไม่ได้มีเวลาแบบหลายวันไงนะแบบนี้ก็ มาง่าย แล้วก็ สบาย สบายครับ ครับ นี่เมื่อก่อนก็ ใช้เรือกันแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ช่วงที่ไม่มีรถนะครับ
ครับ
โอเค ก็ไลฟ์สไตล์ของคนไทยอ่ะเนาะอันนี้แหละ มีเสน่ห์ ตั้งแต่เนี่ยผมเห็นคนต่างชาติเยอะมาก
พอดีมีถนนเขาก็ย้ายไปอยู่ข้างในกันเหลือก็ไม่ได้ใช้
อ๋อ อ๋อเหรอครับอ๋อมีถนนแล้ว
เพราะช่วงนี้ก็ ประตูปิด
ประตูปิดนะครับ
ออกออกเจ้าพระยาหมด
อ๋อ
อ๋อก็มันทะลุออกเจ้าพระยาได้เลยเหรอคะ
นี่ครับเดี๋ยวออกไป
พี่กำลังงงอยู่ว่าที่นี่ที่ไหนทำไมอย่างนี้ เราอยู่บนตึกนี้เมื่อกี้ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นผมเช้าบอกว่าวันนี้นั่งเรือนะเออแค่นี้ไง <laughs> ไม่คิดว่าอย่างนี้เลย แหม แล้วผมเห็นทัวร์นะเขาอะ เวลากลับนะก็เขาเก็บขยะ ด้วยนะดีครับดี ก็เลยแบบ คลองนี้ค่อนข้างสะอาดนะผมรู้สึกนะแล้วก็ไปถึงเจ้าพระยาได้เลยนะแต่ตรงนี้ก็ปิด ปิดประตูอยู่แต่ถ้าเปิดนะ สามารถไป ญี่ปุ่น ได้เลยผมเชื่อถ้าคุณแข็งแรงพอ
ไปถึงตอนเขาเปิดประเทศพอดีไปเลย
พอดีเลย แล้วก็กินทุกกินมากุโร่ตรงนั้นนะนะพอดีเลย แล้วตอนนี้นะเรือจอดตรงนั้นแล้วก็ออกมานะ ปึ๊บ เจอ แม่น้ำใหญ่เจ้าพระยาある船大きい。見て
ใช่ไหม
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
โห
โอ้ยกันเลย ขออธิบายนิดนึงนะครับ ไม่ใช่คุณแม่ฮิการุนะครับ <laughs> ใหญ่มากฮิการุ สวยมากเลยนะเห็นเมืองแถวบริเวณสุขุมวิทตรงนั้นอะ แล้วก็มีเรือตรงนี้ฟ้านี่ธรรมชาติลมพัดสบายมากเลย สงสัยเนี่ยครับคุณผู้ชม อันนี้คืออะไร รองเท้าสองคน
パパ、もう一個の船乗る？
แล้วก็ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย
パパ、違う船乗る？
ไม่กัช
ไปไหนกัน
ตกลงไปไหนกันแน่
パパも。
พี่ ท่าทางซามูไรน้อยจะหมดแบต
กำลัง บัตรหมด
ผมว่าเติม
ใช่ครับ
เอ่อความสดสดชื่นหน่อยไหม
ดีกว่าครับความสดชื่นน้ำมันของเขาก็คือไอศครีม <laughs> ต้นเติมแล้วล่ะครับต้นเติมแล้วเดี๋ยวไปล้างขนมกันได้นะ แต่ดีมาก สวยมากที่นี่ ที่นี่หรือเปล่าที่ไทยหนังฮอลลีวูดตอนนั้นนะจูราสสิกพาร์คครับ หมดแรง <laughs> พีซแบบหมดแรง
พี่อันนี้เรือบ้าน
เหรอ
นี่นอนได้เลย
โอ้โห นี่この中で寝れるって
โอเค
จะไปกิน ไอศครีมอ่ะฮิคารุก็จะมีเสียงออกมาว่าขึ้น
มีเป้าหมาย
ความหวานนะครับ
นั่งเทมาค่ะนั่ง
นั่นเท่มากเลยหมวกก็เหมือนทหารญี่ปุ่นเลย
นี่พี่ลูกมิโยชิ
โอ้ครับลูกมิโยชิครับ เนี่ย บูมผอน พี่ไทยพีบีเอสให้มา ขอบคุณครับพี่ ดูเหมือนจะมีลิงนะลิงไม่มี ลิง นึกถึงบรูไนเนาะ โอ้ยุงห้าตัวอืมโอ้โหมือเดียวเลย โอเคชนะยุงได้แล้วก็โอเคแล้ว
あとはこれ。
เนี่ยอืม ไม่ พี่ก็จะใช้อันนั้นไหนไฟฟ้าไง
อ๋อ
เออที่พัดไฟฟ้าแล้วก็ไม่ พี่ก็เรียกเต้ยุง ยุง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  เข้ามากินไอติม
โหบรรยากาศดีจัง
บรรยากาศดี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 
ครับผม อันนี้พี่ถ่าย
กัน
YouTube ป่ะอะไรป่ะ
ข้าวใช่ครับ
ผมเป็นรายการคุณอยู่นะเนี่ย
ที่สุโก้ยเจแปน
อ่า วันนี้เจอกันขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
จ้ะเชิญเลยครับ
ครับครับ
ได้แล้ว อิจิโกะ
はい、これスプーンね、スプーン。
いちごございます。
いちごごでございます。はい、どうぞ。うんうんうん。オッケーオッケー。อยากกินอยากกิน
เป็นยังไง
ไม่มีคำบรรยายกินต่อเลย โอ้โหยิ่งใหญ่ที่สุดวันนี้เลย เฮ้ยน่าสนใจ ฮิคารุก็ไม่เคยเลยป้าป๋าก็อะไรนะโอ้ยนี่ก็ดีเนี่ย
อะไรพี่
อ่ามะพร้าวพุดดิ้ง
พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนค่ะ
ว้าว
พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนโอ้ยเขาน่าจะชอบจริงๆนะป้าป๋าชิมก่อนนะ เรายิงไอติม
はちはち。
โอเค ตกลงเอาอันไหน ไอติมโอเค
アイスクリーム飲みたい飲みたい。
โอ้ย อืม はいはい แต่ผมรู้แล้วล่ะ เด็กสี่ขวบแบบเนี้ยนะมีพลังเยอะๆแต่คนนี้มาจากญี่ปุ่นไง ข้างนอกก็ร้อนแล้วแหละแต่นั่นเลือดสบายชิวๆเลยแล้วก็สุดท้ายอ่ะ ชอบอะไรไหมครับ ไอติมสตรอเบอรี่ ไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นนะครับที่เราคิดได้นะ แต่ผมคิดว่าเสน่ห์นะของกรุงเทพนะนะ อยู่ตัวเมืองปุ๊บ ตรงเออพระรามสี่ใช่ไหมมีบิ๊กซีโลตัสปุ๊บเข้ามาปิ๊บแป๊บเดียวเลย เราเจอ
パパできない。
นกกระจอกเทศ ได้เลย นี่ก็ผมว่ามีความสุขแล้วล่ะต่อไปต้องมาสองคน สามคนผู้ใหญ่
ไป cover พี่
ปั่นจักรยาน
ลุยกันเลย
ต้องปั่นจักรยานครับที่นี่สนุก
ใช่ต้องต้องปั่นจักรยานนะแต่วันนี้ก็ให้รู้ประสบการณ์ใหม่ก็ดีอะครับ
คราวหน้าคราวหน้า
รู้บอกว่าที่นี่จังหวัดอะไรตกลง <laughs> อันนี้แหละคำถามที่ น่ารักดี วันนี้แค่นี้แหละบ๊ายบายครับเรากินข้าว <laughs> พี่ก็บ๊ายบายสิ อีกอีกอีก
นี่คือหมดแก้ว โอ้
โอ้โห
ย
สะใจ